ทำไมขมิ้นชันจึงต้องมีการพัฒนาสูตรเพื่อเพิ่มการดูดซึมนะครับ เหตุผลนะครับก็ตอบตรงตัวเลยนะครับว่าที่เราจะต้องพัฒนาสูตรเพื่อให้สารสกัดเคอร์คูมินในขมิ้นชันเนี่ยสามารถที่จะดูดซึมได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ค่อยดูดซึมนะครับหลายงานวิจัยนะครับบอกว่าการดูดซึมเกิดขึ้นเพียง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับซึ่งการเกิดขึ้นเพียงแค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการที่จะนำมาดูแลสุขภาพในเชิงของการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันหรือรักษาเนี่ยนะครับ มันจะไม่เพียงพอเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเราต้องการการเห็นผลในระยะเวลาที่มัน สั้นแล้วก็รวดเร็วนะครับแตกต่างจากการรับประทานขมิ้นในรูปแบบการอยู่ในเมนูอาหารซึ่งแน่นอนว่าการ ได้รับขมิ้นแบบนั้นเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องเกิดผลภายในภายในสามวันห้าวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับดังนั้นเราก็กิน ไปในเมนูอาหารนะครับซึ่งในเมนูอาหารมันก็จะมีสารต่างๆนะครับอย่างเช่นในต้มยำในแกงอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยขมิ้นชันเนี่ยเพิ่มการดูดซึมเข้าไปทีละนิดทีละน้อยสะสมเรื่อยๆนะครับจึงช่วยสามารถดูแลสุขภาพได้นะครับ ผิดกับการถ้าเรานำมาใช้ในผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ย นะครับถ้าเราจะเอาแค่ผงขมิ้นหรือสารสกัดเคอร์คูมินเนี่ยมาโดดๆเลยเนี่ยนะครับถึงกินเข้าไปเนี่ยเขาก็จะดูดซึมน้อยมากดังนั้นการหวังผลที่มันสอดคล้องกับการวิจัยหรือการศึกษาเนี่ยค้นพบเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราจะต้องมาเพิ่ม นะครับนวัตกรรมเพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มพัฒนาสูตรเพิ่มตัวช่วยในการดูดซึม ตัวเคอร์คูมินเข้าสู่ร่างกายให้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อหลายๆการเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น เรื่องของ การดูดซึมเข้าสู่ระบบสมองการดูดซึมเข้าสู่ระบบ ร่างกายต่างๆนะครับให้มากยิ่งขึ้นพอการดูดซึมเข้าไปสู่อวัยวะเหล่านั้นมากยิ่งขึ้นมันก็จะสอดคล้องกับการศึกษาวิจัยว่าถ้าเรารับประทานสารสกัดเคอร์คูมินนะครับที่มีคุณสมบัติเพิ่มการดูดซึมแล้วเนี่ยประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะได้สอดคล้องกับงานวิจัยอย่างเช่นเราพบว่ามันช่วยในเรื่องของโรคพาร์กินสันอัลไซเมอร์ได้ช่วยในเรื่องของลำไส้อักเสบได้ช่วยในเรื่องของการดูแลภาวะของคนที่เป็นโรคเบาหวาน โรคข้างเคียงหรือ โรคที่เกิดขึ้นจากภาวะเบาหวานเนี่ย ได้เป็นต้นนะครับหรือภาวะของไขมันพอกตับได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันจึงจะได้สอดคล้องกันดังนั้นจึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องพัฒนาสารเคอร์คูมินนะครับให้มีการพัฒนาสูตรนะครับตามรูปภาพนี้เราก็จะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะนำ ตัว ผงขมิ้นหรือสารสกัดเคอร์คูมินไปใช้ พัฒนาด้วยเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็นไลโปโซม nanoparticle phytosome นะครับให้มันมีโมเลกุลที่เล็กลงหรือหรือใส่สารที่เพิ่มการดูดซึมอย่างเช่นสารสกัดจาก พริกที่มีสารพิปรีนซึ่งมันตัวเพิ่มการดูดซึมหรือสูตรน้ำมันที่จะเป็นตัวพาให้สารเคอร์คูมินเข้าสู่ร่างกายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะครับดังนั้นจากคำถามที่ว่าทำไมจะต้อง ทำให้เพิ่มดูดซึมก็คือเพื่อที่จะกินแล้วโอกาสเห็นผลที่สอดคล้องกับการศึกษาวิจัยจะได้มีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะโดยทั่วไปแล้วขมิ้นชันจะไม่ค่อยละลายน้ำและดูดซึมน้อยมากนะครับ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยข้อสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับ หรือถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ขมิ้นที่มีการพัฒนาสูตรแล้วก็ทักมาสอบถามได้ครับผม